คณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนจุดกักตัว พระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดดอนแก้วค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมนายกันกันนิน รองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายก สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่เยี่ยมเยือนจุดกักตัวพระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่วัดดอนแก้ว เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายเกรียงศักดิ์วงเขื่อนแก้ว ประธานชุมชนสองแควสองและคณะกรรมการวัดดอนแก้ว ร่วมให้การต้อนรับ โดยทางนายกเทศมนตรีและคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ได้มีการซักถามข้อมูล และปัญหาการกักตัวของทางพระภิกษุสงฆ์และสามเณรในช่วงพักรักษาตัวดังกล่าว ส่วนประชาชนและพุทธศาสนิกชนที่มีความสนใจห่วงใยพระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่มีการกักตัวในการรักษาตัวจากผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สามารถเดินทางไปบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มได้ที่วัดดอนแก้ว วัดดอนชัย และวัดชุมพลคีรี ได้ทุกวัน โดยทางคณะกรรมการวัดดอนแก้ว วัดดอนชัย และวัดชุมพลคีรี ได้กราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาร่วมบริจาคสิ่งของที่ช่วยเหลือมาณโอกาสนี้